สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีแม่สิริกรครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้มารับรถเจ้าตู้คา cargo box นะครับผมเป็นเจ้า
ค่ะ
Isuzu รถทำมาหากินนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ปฏิพัทธ์จัดให้อีกแล้วนะครับผม
ค่ะ
อ่าคุณแม่รู้จักเต็นท์เราได้ไงครับผม
อ๋อดู YouTube ค่ะ
อ่าแล้วติดต่อเซลล์มานะครับผม
ค่ะติดต่อเซลล์ชื่อคุณโจนะคะ <laughs> คุณโยนะคุณโยนะคะนะคุณโย
อ่าคุณโยครับคุณโยคุณโยคุณโยครับผมคุณโยการบริการของเราเป็นยังไงบ้างครับผม
<laughs> โอ้บริการดีค่ะ ประทับใจ
ประทับใจนะครับผม
ค่ะ
สภาพรถเราเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ
อ่ารู้สึกว่าไปตรวจสอบวันเดียวอนุมัติเลยใช่ไหมครับผมอ่า
ค่ะ ตรวจสอบวันเดียวอนุมัติเลยค่ะ
อนุมัติภายในเย็นนั้นวันนั้นเลยนะครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องอะไรเลยครับวันเดียวตรวจสอบอนุมัติเลยครับอ่าเนื่องด้วยหัวเต็นท์เราใหญ่นะครับผมรถเราเยอะนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาชมเข้ามาดูกันที่เต็นท์ได้นะครับผมอ่าสำหรับเจ้าคันนี้นะครับขอให้ออกไปนะครับทำมาค้าขึ้น
ค่ะ
กับเจ้า Isuzu ทะเบียนห้าห้าหนึ่งคันนี้นะครับผม
ค่ะ
ทำมาค้าขึ้นเฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะ
ขอให้มีคันต่อไปนะครับผมยังไงก็มาออกที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสุดท้ายนี้นะครับเป็นคลิปคลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ